สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะ วันนี้เราเรียนวิชาศิลปะกันนะคะ เรื่องการปั้นนูนสูงค่ะ
การปั้นนูนสูงนะคะ ต้องปั้นแผ่แผ่นฐานก่อนค่ะ จะทำเป็นรูปวงกลม สามเหลี่ยม หรือสี่เหลี่ยมก็ได้ค่ะ แล้วปั้นรูปนูนสูง แปะบนแผ่นฐานนั้นค่ะ โดยให้นูนขึ้นมาในระดับที่มองเห็นด้านข้างได้ชัดเจนนะคะ เรามาเริ่มจากการร่างแบบลงกระดาษก่อนลงมือปั้นนะคะ จากนั้นเตรียมดินน้ำมันให้พร้อมค่ะ นำดินน้ำมันนะคะ แปะลงกระดาษส่วนที่เป็นด้านหลังของภาพก่อนค่ะ เวลาแปะเราจะแปะดินน้ำมันทีละสีนะคะ จนเต็มพื้นหลังของภาพก่อนเลยค่ะ จากนั้นเริ่มแปะดินน้ำมันที่ตัวปลาให้นูนขึ้นจากพื้นหลังนะคะ แปะติดจนสมบูรณ์ทีละตัวค่ะ เมื่อได้ตัวที่1แล้วเราก็จะมาเริ่ม ตัวที่2นะคะ แล้วก็ตัวที่3ค่ะ เมื่อเสร็จสมบูรณ์แล้ว เราจะได้ผลงานปั้นนูนสูงเป็นรูปปลา3ตัวนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแบบที่จะให้นักเรียนใช้ร่างภาพนะคะ
ค่ะให้นักเรียนปั้นรูปนูนสูงด้วยดินน้ำมัน ตามรูปแบบที่กำหนดบนกระดาษขนาด 1/2 ของ A4 และถ่ายรูปส่งมาให้ครูดูนะคะ